สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ลูกค้ามีออเดอร์ว่าอยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงนี้ ซึ่งนางแบบคนนี้ก็เป็นลูกค้าช่างใหญ่ที่ตัดไปแล้วนะครับ เมื่อหลายเดือนแล้วแหละเป็นทรงนะครับ ทวิกกี้เปิดหูครึ่งหนึ่งนะ มีจอน มีรากไซ ยกผมขึ้น เก้าสิบองศาแล้วตัดเลย เก้าสิบองศาตัด ยกขึ้นเก้าสิบองศาแล้วตัด ด้านข้าง ข้างๆแล้วก็กรีดลงมากรีดลงมา ตัดเป้าหมายจะตัดประมาณกลางใบหู ให้มี ให้มีจอน ลูกค้าผมจากโสดนะ แล้วก็ กรีดลงมาเลย ชั้นที่สอง ยกขึ้นตัด ลงกรีดลงมาชั้นที่สามก็ยกแล้วตัด ประมาณนี้ ด้านหลังมันยาวนะตัดทิ้งเลย ให้มีรากไซหน่อย ท้ายทอยนี่ขึ้นอยู่ที่เราจะออกแบบลูกค้านะว่าจะให้มันสั้นกว่านี้ไหม เป้าหมาย ยกขึ้นตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ด้านข้างลงมาตีลงมาเลย เบียดตัดเลย ยกขึ้น เอียงเอียงวีมา ที่หนึ่งที่สอง วีลากลงเลย ตัด ชั้นที่สามก็ลากลงมาเลยสี่ห้าองศาแล้วตัดซิกแซกไปเลย วีลงมาแล้วตัด ทีนี้ เราได้ guideline ได้ไหมเราก็กรีดลงมาชั้นที่สอง กรีดลงมาเลย ยกเก้าสิบนะ ถ้ายกสี่ห้ามันหนาไป วีลงมาเลย ตัดซิกแซก ยกขึ้นมาตัดเลย รัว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  มาดูฝั่งนี้ ชั้นที่สอง ปีป้ายก็ได้กิฟต์ไม่ต้องใช้ ยกขึ้น ตัดเลย ยกขึ้น รวบเลย หวีลงมาลากลงมาเลยชั้นที่สามลงมาตัด ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยาวไปก็ตัด ลากสายตัดรูปตัวอยู่ หวีลากลงไปล็อกแล้วก็ตัด ตัด ตัด สไลด์ ไปไล่ไปเลย ไล่มันสั้นไปก่อน มันหนาอยู่ อันนี้หนึ่งสองสามหนาอยู่ก็ไล่ไป ความทุยผมตัดเป็นทุยกลางนะไม่ได้เป็นทุยสูง มาดูข้างหน้าข้างหน้า ตัดพอดีคิ้วเลย ปัง ปังปังไปเลย บีลงมา ตัดเลย ดูข้างหน้า ลากลงมาตัดพอดีคิ้วเลย บีลงมาเลยนะ ลากลงมาเลย ประมาณนี้ พอเราได้ฐานทรงได้กรอบทรงได้ความถุยเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ที่เรามาเก็บรายละเอียด ตัวที่มันยัง ตัดไม่หมดแล้วก็เก็บรายละเอียดซะ วีลงมาตัด อะไรลงไป ทีแล้วก็มา ยก เลยสี่นิ้วตัดทิ้ง ที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สาม เกินสี่นิ้วตัดทิ้งเลย ที่สี่ เช็คดูหมดไม่หมด เหลืออยู่สองเส้นแล้วก็ตัด แนวตั้ง ตัดไล่ไปเรื่อย แบ่งเค้กตัดไป หมุนตัดไปเรื่อย แล้วก็ ตัดไป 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 ให้ลูกค้าก้มหัวลงนิดหน่อย แล้วก็คีบตัดให้มันโค้ง ตามรูปศีรษะ เนี่ย มันจะทุยไง ตัดเก็บรายละเอียดอีกครั้ง ตรงไหนเราคิดว่ามันไม่สวย เราก็ตัดไป เฮ้ยข้างไหนครับข้างนี้ใช่ไหมโอเคเป็นไงบ้างพอดีไหมความยาว ประมาณนี้แหละลูกค้าบอกว่า เดี๋ยวสั้นๆหน่อย ท้ายทอยเนี่ย ใช้ฟันไก่ฟันปลารัวเข้าไปเลย รัวไปเลย cover ซิสคมพัดกันไกลเหนือหวี หนาใช่ไหม สับไปบาง เจอความหนาอย่างนี้ก็อย่าไปเสียเวลา มีเทคนิคอะไรใส่ลงไป นะสับให้บางชั้นหนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ค่อยๆยก สับ ทำให้บาง สับเลย รีบ cutting เข้าไปสับไป ระวังหูลูกค้านะพับหูลูกค้าไปข้างหน้าแล้วสับเลยตรงไหนหนาสับเลย ใช้ feeling ความรู้สึกที่เห็นด้วยตา แบ่งผมจุดเถอะหนีป้ายไปด้านขวาแล้วก็สับเลย ทั้งไล่ชั้นที่หนึ่งที่สองชั้นที่สาม ชั้นที่สองที่สาม ชั้นที่หนึ่งสับเลย ตกสับเลย ตรงไหนหนาสับ ต้นบน ตัวไหนหนาสับรีบ cutting เข้าไป ยิบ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  ยิบมันบาง ข้างหน้าหน้ายกสับ ยกสับยกสับ สับ สับ ดูว่าตรงไหนมันหนาครับยกขึ้น ยกขึ้นสับใต้นิ้วมือได้เลย สับ ยกเลยตรงไหนหนาก็ยกสับ เพื่อให้ผมมันบางลง สับ ใช้ทอยตรงเนี้ย ไปหูเนี่ยมันยังดูยาวอยู่นะ ผมจะเอาสั้นลงอีก ตัด วีลากลงมา วีลากลงมาลาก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  พอย พอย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  พอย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  มันไม่สวยก็แต่ง ไล่ ให้มันปิดไปหูครึ่ง สุดตัววิกกี้เราจะเอาจอนยาวเท่าไหร่ก็ได้ คุยกับลูกค้าอ่านแบบให้ออก มองให้มันขาดมันไม่ขาดมันทำงานยาก เห็นความทุยมันหน่อยทุยไปถึงทำเนียบรัฐบาล พอไหมทำเนียบรัฐบาล วีลงมาเลยแล้วก็พอย วีลงมา วีลงมา ตัดให้หมดตัดให้หมดทุกเส้น stroke cut ช่องไหนที่มีความหนา stroke cut แบสซิเซอร์สับลงไป เอาจนว่ามัน หวีไปไหนมันก็สวยอะเราไปเลิกตัด ดูจอน ซ้ายขวา จอนเท่ากันแล้วก็โอเคผ่าน นะ ตัวนี้ดูปัญหา stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆ Stroke cut stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆ back scissor stroke cut ด้านหลังพอไหมพอดีไหมท้ายทอยความยาวเอาเอาเอาสั้นกว่านี้ไหมท้ายทอย
สั้นอีก
เอาสั้นกว่านี้นะพยายามยุลูกค้านะยุให้เขาสั้นกว่านี้ก็ได้หรือจะตัดประมาณนี้ก็พอมันอยู่ที่เรานะลูกค้าบอกเอาสั้นอีกเอาสั้นอีกครับก็คว้าปัตตาเลี่ยนตัดต้นอ่อนทิ้งก่อนตัดต้นอ่อนทิ้งก่อนตัดต้นอ่อนทิ้งก่อนเอาหวีดันขึ้นตัดแล้วก็ใช้ฟันปลาสับให้มันบางไปก่อนนะสับซ้ำๆอ่ะเดี๋ยวมันก็สั้นของมันเองตัดเราก็ตัดให้มันชิดท้ายทอยไปก็ได้ไล่มันบางก่อนยกขึ้นแล้วสับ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 พอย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 สับให้บางท้ายทอยตรงเนี้ยมันชอบชี้มันชอบโดดดีอ่ะนี่ก็ใช้อะไรกรรไกรตัดตรงอ่ะพอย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 ยกขึ้นประมาณนี้ประมาณนี้ได้ไหมลูกค้าลูกค้าบอกว่าโอเคแล้วเป็นโอเคแล้วเราก็ได้ใส่สเปรย์ใส่แบ็คนะชอบให้แห้งเหรอแล้วมาเก็บรายละเอียดอีกเก็บตรวจทุกเส้นว่ามันมีเส้นไหนที่หลงเหลืออยู่ไหมตรวจแล้วตรวจอีกเราจะจะตัดละเอียดตัดสวยตัดเนียบตัดทุกเส้นเราก็ต้องเป็นคนละเอียดก่อนเบื้องต้นนะพอเราเป็นคนละเอียดเราก็จะทำงานพวกงานประณีตได้ดีมันเป็นพื้นฐานของชีวิตเลยอะพอทำงานทำงานละเอียดเราก็จะมีชื่อเสียงเราจะมีลูกค้าไหมเราตัดเรื่อยๆปากต่อปากใช้ดีแล้วบอกต่อเหมือนยาสีฟันแอมเวียเกิดการซื้อซ้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องซื้อตรงไหนมันดีๆก็เก็บออกตัดให้มันเข้าทรงก่อนตรงไหนที่มันไม่เข้าทรงก็ตัดซะพอ ดีลงมา เจ็บ เป็นผมอยากโศกนะตัดค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ก็อย่าไปย่อท้อ แล้วก็ใช้ วิทยายุทธความสามารถทั้งหมด ตัดให้ลูกค้าให้สวยที่สุด ช่างใหญ่ก็สอนละเอียดบอกละเอียดเลยเห็นไหม สอนยังไงก็ทำงานอย่างนั้น ขนอ่อนตัดทิ้งเลย ไม่ต้องไปถามลูกค้าไม่ต้องไปบอกตัดไปเลย มันเป็นหน้าที่อำนาจของพวกเราที่เราจะสามารถทำได้ ขนอ่อน ขนอ่อนคนเนี้ยไถทิ้ง มีไม่มีก็ไถแต่มันมีอยู่แล้ว เรา นี่มันดีนะเรา ด้านหลังครับเห็นความทุยไหม พอใจไหม
เข้าใจ
สบายใจ
ค่ะ
โล่งหัว ก็อยากจะตัดผมมาช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะร้านตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทมตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญหาไม่ยากนะ ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวมาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตูสี่เดินเข้าซอยห้าสิบเมตรขวามือนะ ที่จอดรถจอดตลาดยิ่งเจริญก็ได้จอดที่โต๊ะสนุกเกอร์ซอยห้าสิบสองก็ได้มีค่าจอดรถทุกจุดนะ ช่างใหญ่ก็สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะฝากบอกต่อกันด้วย ครับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับท่านก็ใจดีนะครับ เหมือนเหมือนในแบบไหมเหมือนในแบบที่ช่างใหญ่
เหมือนสวยกว่าสวยกว่า
สวยกว่าเหรอโอ้แจ๋ว ยอดเลย
อ่ะ
อ้าวฝากไลค์แชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย